สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เลิกงานแล้วครับพี่น้อง ที่เท13ไร่นะครับไป พาไปชม แต่ละคันหน่อย เล็กจะกุด
ให้คุณจวดตัวเลยนะ
<laughs> วันนี้เล็กจะกุดขับสมบัติพ่อตาครับ ไปดันดิ ดันให้ดูหน่อย นี่ไง พี่นนท์รถดั้มซิ่งครับ ลงมาขับรถไถ โอ้คืออยู่ ดันไป โอ้เจ้ากาโต้ได้จอดไว้เป็นปีแล้วนะตรงนั้นนะ เอ้ยไม่ต้องลงคลองเด้อ โอ้ยดันให้มันมันหน่อย โอ้ยังเหลือเยอะอยู่ ดินแบบนี้ค่อนข้างจะจมยากครับ โอ้
น้องเริ่มเต้า
กระบะ
ทีมงานตะเซฟกันเลย
นี่ครับทั้งวันครับนี่ ติดเต็มเลยมันติดไม่ตีฝาท้ายกันบ่
ผมติดนิดเดียวเอง
รถพี่ไม่ติดเลย
มันยังไม่ขึ้นสนิมแล้ว
ไม่เกี่ยว
ยังขึ้นสนิม
ไม่สายนี่มัน เรียบเดี๋ยวดูคนอื่น
เหลาน้อยครับ รับหน้าที่แซะกระบะให้พี่นนท์ ไม้แซะก็ยังไม่ทำครับ สั่งช่างเจแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ไม้แซะ
แซะเลดปะ
ไม่มันแกรอมาแกรอผ่าน
รถไถนะ ต้องแกที่ถอดออกเนาะ เอาไปตีที่ถอดออกไป
เดี๋ยวไปดูเล็กจวด แซะยัง โอ้สวดแสะแล้วครับนี่เกลี้ยงครับ
ไม่มีติด ไม่มีติด
วันนี้ติดลมไหม
ฮะ
วันนี้ติดกับเขาไหม
ไม่มี
ไม่ติดเลยวะ
ตรงนี้เลย รอยใครไม่รู้
พี่อยู่ตรงนี้แหละ
ฮะ
รอยนนท์
ผมก็มาอยู่ตรงนี้เหมือนกันเลย
<laughs> อันนี้เขาสั่งหยุดแล้วบ่5 โมงหยุดบ่ ได้กี่เที่ยวนนท์
10 กว่า
10เท่าไหร่
10 10
ฮะ
12 13ไปเทงานหมู่บ้านด้วยอีก3เที่ยว
ใช่ไหม12 13ไม่ใช่15ป่ะ ต้องแซะทุกวันนะครับ เพราะว่า ดินมันเปียกแล้วมัน ทำให้เหล็กขึ้นสนิมได้ครับ ถ้าเราไม่แซะนี่เหล็กก็จะขึ้นสนิมแล้วก็ผุ ใช้งานได้ไม่นาน ต้องทำกระบะใหม่ จะพาไปดู เจ้ายักษ์ครับไม่ติดครับผมตีฝาท้ายตลอดครับ ไม่มีติดเลยครับ นี่ ดูครับ นี่ ติดนิดหน่อยก็ไอ้ตรงนั้นมันเปียกครับ นี่ดู สะอาดเอี่ยมเอี่ยมสะอาด มีอะไรเสียหายมั้งเนาะ หลังฝุ่นก็ปกติครับ ผมยกให้มันสูงขึ้นนะครับ แบตก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วครับนี่ เป็น FB 120 แอมป์ โอ้สงสัยต้องไปติดฟิล์มซะแล้วครับ แดดจ้านี่ร้อนอยู่นะ บริการเรายังอยู่ครบอยู่ครับ เงาตาแตกเลยครับ โอ้ไอ้นั้นเต้นทั้งวันนะไอ้ข้างบนนะ เดี๋ยวต้องไปเป่ากรองแล้วนะครับ ท่อเราก็ ยังอยู่ดีมีสุขครับ เติมน้ำมัน800ครับ ยังไม่หมดหรอก800ยังไม่หมด นี่ ฟรีเมืองช้างเราฝาครอบหาย โอ้ นี่หายไปไหนก็ไม่รู้นะ หายไปไหนฝาครอบ
ไม่รู้มันหาในป่า
เฮ้ย เป่ากรองที่ไหน เป่ากรองที่ไหน เดี๋ยวเป่า
เอากองที่สุรินทร์
เดี๋ยวเป่าด้วยกัน
เอาที่สุรินทร์
นะ
เอาที่สุรินทร์
โอ้เป่าอะไรไกลเทเล็กจะพูด
เล็กสุดยอดครับ
ไอ้สายล่อง
สายล่องพิษบูพิษบู
ฟิตบู คิดถึง
นี่
เออ สายล่องฟิตบู
สายล่องพิษบู
พิบูล
พิษบู
<laughs>
เอาเครื่องสี่ล้อลงเลยนะ เอาเครื่องสี่ล้อลงเลย
รถเพลา ปลดสีเพลาด้วยขับแค่เพลาเดียว
ยกขาหน้า
ถ้าเราขับทางไกลอ่ะปลดสีเพลาออก เหลาน้อยครับ ไปที่บ่อ
เกียร์สองออกไปเลย เกียร์สอง
วันนี้เหล่าน้อยก็ดันทั้งวันนะครับ อู้ อู้
<laughs> โอ้แรงเลย
คือแรง เลจิกุดบอกว่าแรงครับ
ฝากความคิดถึงถึงสายลองพิษบูอ่ะ
สายล่องอะไรนะ
สายลองพิษบู
ฟิตบู
ครับผม
<laughs> สายล่องฟิตบูโอ้ยทำบาป
ใช่ครับผมนี่แหละสวย
แบบนี้นะ
ครับ
สายนี้สวยป่ะ
แบบนี้สวย
เนาะ
เหมือนพี่โซ่อะ เหมือนกันกับพี่โซ่ไหม
เหมือนอยู่
แบบนี้แหละสวย ได้ตรงกลางก็พอดีอยู่
นั่นนะ
ครับ
โอ้ ดู
พอชนกองดินมันไม่รู้จักเหยียบขาด
ไหน
เนี่ย ก็มันบานมาข้างหลังตัวมันแค่พับแค่นิดเดียวมันไปไม่ถึงล้อแล้ว
มันพับนิดเดียวโซ่มันดึงไว้เนาะ
นอกโซ่มันดึงไว้ ไม่ค่อยขาดหรอก
แต่กะว่าจะไปใส่แฝด3คืนแล้ว ทรงสวยอยู่บางฝุ่นแนวนี้นะ ใช้ได้เลยครับ โอ้มาโกยดินออกบ้างนะ ดูอ่ะ ขาดำหมดแล้วไม่ใส่ถุงเท้าเลย ต้องหาอะไรแซะให้มันเนี่ย
ต้องเอาไม้มาใส่
โอ้ยไม่เอาไม่เอา ควัน หมดแล้ว ตีฝาท้ายหน่อย โอ้อันนี้ได้จอบจาก สมบัติพ่อตาตัวนี้ แจ๋วเลยว่ะ นี่
โอ้ซื้อ150 บาท
150 บาท ใช้ได้นานเนาะ มีหักไหมนี่
ไม่หัก
โอ้ฝาท้ายยังแน่นอยู่ ไปเป่ากรอง เป่ากรอง ไปเป่ากรองเหรอเป่ากรอง ไม่เป่าอ่ะทำไมอ่ะ เย่ ไป โอ้ย คนแก่ตกใจหมด ไปครับ ไปเป่ากรองกัน แตรอะไรอย่างนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม พรุ่งนี้ลุยงานต่อครับ